นกถ่ายขนควรจะเลี้ยงยังไง คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมหนุ่มนกริกครับ มีน้องๆหลายท่านนะครับก็ทักมาถามผมว่าช่วงถ่ายขนเนี่ย จะต้องเลี้ยงยังไง คือทุกปีนะครับสำหรับนกนะ มันจะมีการถ่ายขนถ้าเป็นปกตินะครับก็คือมันจะมีการผลัดขนเก่าทิ้งนะครับแล้วก็ขนใหม่ขึ้นมาทุกปีแต่เดี๋ยวนี้ด้วยภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนไปนะครับทำให้บางตัวนกอาจจะถ่ายช้านะครับหรือบางตัวก็อาจจะถ่ายเร็วขึ้น ทีนี้เนี่ยเมื่อนกมันถ่ายขนเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่านกมันถ่ายขนหรือมันยังไม่ถ่าย เพราะบางคนถามผมว่านะครับเวลาเห็นนกเนี่ยขนหลุดสัก 3-4 เส้นเนี่ย ก็ นึกว่าถ่ายขนแล้วนะครับ ทีเนี้ยเรามาดูถ้ากรณีถ้านกจะถ่ายขนจริงๆนะถ่ายขนใหญ่นะครับไม่ใช่ถ่ายขนแซมนะถ่ายขนใหญ่ก็คือ มันจะเริ่มถ่ายพวกปีกนะครับจะต้องมีหลุดละ2เส้น3เส้นนะครับหางอาจจะต้องมีหลุด เส้น2เส้น แต่ไม่ใช่ว่าหลุดพร้อมกันนะครับมันจะทยอยหลุดนะ ก็คือนี่แหละคืออาการของนกที่จะถ่ายขนใหญ่นะครับพอขนปีกขนหางหลุดขนตัวก็จะหลุดนะครับแล้วมันก็จะวนๆอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็ จะถ่ายออกมาเรื่อยๆ แต่ไม่หลุดพร้อมกันเพราะว่าพอของเก่าหลุดปุ๊บของใหม่มันก็จะขึ้นมาแทนนะครับทีนี้เนี่ยเราจะมีวิธีให้อาหารยังไงช่วงนกถ่ายขน สำหรับผมนะครับจากประสบการณ์นะครับผมจะไม่ให้อาหารเยอะช่วงถ่ายขนช่วงมันถ่ายแรกๆนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าพอเวลานกมาได้กินอาหารเยอะๆเนี่ยมันสมบูรณ์นะครับมันจะไม่ค่อยถ่าย มันจะไม่ค่อยทิ้งขนมันจะหวงขน เนี่ยเราก็ให้อาหารเท่าเดิมครับไม่ต้องไปให้เยอะ ให้อาหารเท่าเดิมอย่างเช่นให้1ช้อนชาแล้วก็ให้อยู่1ช้อนชาเหมือนเดิมช่วงที่มันกำลังถ่ายหลุดออกไปนะครับ แล้วหนอนก็ไม่ต้องไปอัดหนอนครับช่วงแรกๆนะครับก็ถ้าวันหนึ่งนะครับเราก็ให้สักตัวหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปให้เยอะ จนกว่ามันจะเริ่มท้ายๆพอถ่ายไปสัก 3-4 เดือนเนี่ยขนเก่ามันจะเริ่มหมดละ จะเริ่มเป็นขนใหม่ขึ้นมาละคราวนี้เราต้องเริ่มอัดอาหารครับเพิ่มอาหารจากที่ให้อยู่ช้อนชาก็ให้เป็น2ช้อนชา3ช้อนชานะครับ หรือหนอนนะครับจากที่ให้วันละตัวก็ให้เป็นวันละ10ตัว15ตัวเพื่อให้มันเริ่มสร้างขนให้เร็วขึ้นครับให้มันเร่งสร้างขนให้เร็วขึ้น ทำให้นกเนี่ยจากที่ว่าขนมันขึ้นช้าเนี่ยมันก็จะเริ่มขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ทีนี้เนี่ยนกช่วงหลังจากเราอัดอาหารอัดหนอนไปเนี่ย มันก็จะอ้วน แต่ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่า พอเราเห็นขนมันเริ่มเต็มแล้วนะครับ ไม่ว่าจะขนปีกขนหางขนตัวนะครับขนแก้มขนจุกพอมันเริ่มเต็มแล้ว เราลดอาหารครับให้เหลือแค่เท่าเดิมคือจาก3ช้อนชาเราก็ให้เหลือแค่ช้อนชาเดียว และหนอนนะครับช่วงนั้นนะครับ ไม่จำเป็นนะครับเราไม่ต้องให้หนอนก็ได้นะหรือจะให้ตัวหนึ่งเท่าเดิมก็ได้แต่ไม่ต้องให้10ตัว15ตัวเหมือนช่วงก่อนๆนะครับช่วงนี้เราจะให้นกมันกลับสู่ภาวะปกติของมันคือการกินอยู่การเลี้ยงดูแล้วอย่างก็คือเราก็ต้องเริ่มไล่แดดละ เพราะการไล่แดดเนี่ยจะทำให้ขนที่มันพองๆนะครับขนที่มันเป็นจะสังเกตนะขนตัวมันจะเป็นพองๆขึ้นนะครับมันก็จะเริ่มรัดเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มแดดขึ้นเรื่อยๆทำให้นกเนี่ยพอช่วงเต็มพอดีนะครับช่วงเต็มเนี่ยเราสามารถ ไล่แดดอีกสักเดือนหนึ่งแล้วเราก็ไปแข่งได้เลยทำให้นกเนี่ยขนมันจะรัดตัวนะครับมันจะไม่อ้วนนะครับนกกำลังดีนะครับนกจะแข็งแรงโดยสมบูรณ์นะครับ และอย่างก็คือช่วงมันถ่ายขนใหม่ๆนะครับเราก็ให้อาบน้ำสัก 2-3 วันอาบครั้งหนึ่ง แดดไม่ต้องเจอนะครับแดดไม่ต้องให้มันไปเจอแดดให้เจอแดดช่วงแค่อาบน้ำเสร็จแล้วก็ผึ่งแดดให้มันตัวแห้งแค่นั้นก็พอ พอมันขนจะใกล้เต็มเราก็เริ่มอาบวันละครั้งวันละครั้งนะครับหลังจากที่ขนเก่ามันหลุดไปหมดแล้วนะเราก็อาบวันละครั้งละครั้งละครั้งเหมือนปกติครับ นี่คือวิธีเลี้ยงนกใน แบบของผมนะในประสบการณ์ของผมที่ผมเลี้ยงมานะครับ แต่นกบางตัวบางทีมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ เราต้องสังเกตดูนะครับนี่คือ เบื้องต้นที่เราทั่วๆไปที่ผมใช้เลี้ยงอยู่ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับนกเนี่ยก็ทักมาถามในเพจได้นะครับผมจะ ทยอยตอบเพื่อว่าเรานะครับก็จะได้มีแนวทางในการเลี้ยงนกนะครับเป็นแนวทางที่ซึ่งแรกๆเนี่ยผมก็ไม่เคยมีใครบอกผมเหมือนกันนะผมก็อาศัยจับต้นชนปลายอาศัยลองผิดลองถูกมาก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมหนุ่มนกริกสวัสดีครับ